การมาของ ronaldo มีอิทธิพลต่อยูเวนตุส เลโอนาร์โด โบนุชชี อดีตปราการหลังทีมชาติ italy ได้เล่าย้อนถึงช่วงเวลาที่เพื่อนร่วมทีมอย่าง cristianoronaldo ย้ายมาค้าแข้งที่ไอมาลายูเวนตุสเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยการมาของ ronaldo ทำให้นักเตะในทีมและเกมรุกนั้นเปลี่ยนไป เพราะ cr7 มีวินัยในการฝึกซ้อม และเป็นแบบอย่างให้กับนักเตะทุกคนในทีม ทั้งความทุ่มเท ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเสียสละ และความมุ่งมั่น การมีอยู่ของ cristianoronaldo มีอิทธิพลอย่างมากกับพวกเราสโมสรยูเวนตุสในการฝึกซ้อมของทุกครั้ง เขาจะมอบบางอย่างที่พิเศษให้กับพวกเรา แต่จิตใต้สำนึกของนักเตะกลับคิดว่าแค่การมีเขาอยู่ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราชนะในการแข่งขันในแต่ละเกม เราเริ่มขาดความทุ่มเทในการเตรียมตัว ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมุ่งมั่นที่จะเต็มที่ในทุกวัน บางทีเราอาจคิดไปเองว่าถ้าเราส่งบอลให้ cristianoronaldo พวกเราจะชนะในเกมนี้ แต่ cristianoronaldo ก็ต้องการทีมเช่นเดียวกับที่เราต้องการเขาเหมือนกัน ซึ่งนั่นแหละมันต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน ทีมต้องการยกระดับนักเตะแม้ว่านักเตะคนนั้นจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกก็ตาม อย่างไรก็ตาม cristianoronaldo ค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เกม ซัดไป หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตู ยี่สิบ แอสซิสต์รวมทุกรายการ และในตอนนั้น cr7 อายุ สามสิบสาม ปีเข้าไปแล้ว